ครับตอนนี้เขามาพอผักแหมชนิดหนึ่งตีน่าสนใจขนาดผักอย่างไรครับลุง
นี่ผักเขียวครับหรือ
ผักเขียว
บางคนฮ้องคะน้าใบหยิกตระกูลคะน้า
เนาะเป็น เป็นพันหน้าคะน้าชนิดหนึ่งเนาะ
อ่าครับผม ครับผมครับผม
ครับผมเออ ผักนี่นี่เอาไปกินไปใจจะได้ไหมครับ
ผักนี่ไอ ไปยำก็ได้ยำใส่หมูยอ
ครับ ครับ
นะครับไปกับซดก็ได้ได้ไปลวกก็ได้บางคนก็เอาไปไอ
อ่า
ผัดเหมือนกับผัดคะน้านี่ก็ได้
ผัด เหมือนคะน้าเนาะ
ครับบางคนก็ไปตากแห้งทำชา ไปชงบางคนก็เอาใบนี่ไปปั่นสดๆอาจจะผสมผลไม้ชนิดอื่นเผื่อมันกินให้ล้ำรสชาติขึ้นอาจจะเป็นไอ้
ครับผม
ไอ้พวกส้มกามังไอ้ พวกแอปเปิลกาหลายๆอย่างผสมกันกับมาดื่มอันนี้ครับประโยชน์ของมันมีหลายอย่างครับ
ครับผม อืมราคาเปิดขายกันจะได้ครับ
ราคาที่มาถึงช่วงวันนี้ที่ลำปางโลสามร้อย
โลสามร้อย
เชียง ครับเชียงใหม่โลสี่ร้อยนะครับ
สี่ร้อยโอ้โหสามร้อยสี่ร้อย
ครับผม อ่าครับแต่ว่าอันแต่ถ้าตีหันเปิ่นทำกาขายกาต้นน้อยๆกับต้นละร้อยละครับ
ฮะต้นละร้อยเลยนะครับ
ต้นต้นละร้อยครับ
อือหือ
แล้วก็คือคือลูกค้าที่ไปซื้อมันก็มาปลูกมันก็จะใหญ่ไปเรื่อย
ครับ แล้วเราปลูกก็คืออันนี้นี่อย่างต้องยกยกแปลงขึ้นครับ
ๆอันนี้ลุงอายุนักละมันเจ็บแอว
อ๋อเพื่อความสะดวกเนาะ
<laughs> เออสะดวกลุงก็บ่ต้องได้ใจขบกอย่างนี้เขาก็ใจ
แล้วเราได้เราได้กามาต้นน้อยๆเนาะ
ครับผม
เหมือนเหมือนต้นผักกาดมันก็
เออนี่นี่แหละเนี่ยเกิดจากที่เขาเพาะกามา
อ่าเสร็จแล้วเราก็
มันในเขาก็มาลงปลูก
ครับแล้วก็เราผสมดินจะได้ครับ
ดินนี่ผมจะใจดินหนึ่งส่วน
ครับ
แกบ สองส่วนแกบเก่าแกบเก่า
แกบก็คือ แกบแกบนี่นะครับ
เออแกบจะเนี่ยมันเป็นแกบที่เก่าแล้ว
อ่าเป็นแกบที่เป็นเปลือกเข้าไอ้เนาะ
ว่าจะแกบใหม่ต้องแกบเข้า
ต้องเก็บเกา
สองส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน
สองส่วน ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน
โอเคครับนี่ standard ทั่วไปแต่
อ่าผสมผสมมักมักก็ครับ
ไอ้ผสม พร้อมปลูกเลยครับนี่หมายถึงว่าแกบนี่มันผ่านการหมักมาแล้วนะครับหมายถึงแกบเก่าแกบเก่าคือแกบที่ผ่านการหมักมาแล้ว
ครับ อ่า ผสมลงแปลงก็เอาผักลงปลูกเลย
ครับผม
ปลูกแล้วก็เอากับรดน้ำปกติเนาะ
ครับผม
ครับผมลุงลุงเดินบ่เดินเดินเดินอ่า ก็ปลูกไปเหมือนกันครับกว่าจะได้เก็บ
มันแล้วแต่ชนิดครับ
ครับ
อย่างไออย่างผักเคี้ยวนี่ก็พวกน่ะประมาณสองเดือนขึ้นไปเนาะ
สองเดือนได้เก็บเนาะถ้าเก็บก็คือ
ครับ เก็บนี่อย่าฮัก
ใบนี่มันก็
ฮักตั้งหลุมลงไปใช่อันนี้มันก็จะโป่งออกมันก็จะสูงติ๊กๆอ่า
อ่าอ่า หักใบนี้ออกให้ออกอันนี้ก็ปล่อยมันใหญ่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 
ครับมันก็สูงไปติ๊กๆ
อ๋อ
ฮักไปจะนี่นะมันกรอบกับฮักไปจะนี่แหละ
เป็นเจนนี่นี่เองผักเคล
นี่ ครับ
โอ้โหตัวนั้นงาม เอ่อต้นหนึ่งนี่อายุเหมือนนะครับ
ประมาณหกเดือนประมาณนะครับแต่ว่า
ประมาณหกเดือน
บางคนอาจจะปลูกไว้เมินกว่านั้นก็ได้
ครับผมอืมนี่นี่นี่ ข้อมูลดีๆครับ จากกลุ่มเกษตรกรที่บ้านน้ำโท่ง
แม่แม่ท่าเกษตร
อำเภอเมทะ จังหวัดลำปาง
วิสาหกิจชุมชนแม่ท่าเกษตรอินทรีย์
ครับผมผักอินทรีย์ครับปลอดภัยครับ
ครับผม ครับผม
จากสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ